สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย พบกับรายการ
พี่เสือชวนคุย สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพบกับพี่เสือชวนคุยนะครับ วันนี้พี่เสือจะมาเล่านิทาน เกี่ยวกับโครงการที่พี่เสืออยากทำ
พี่เสืออยากทำอะไรนะครับ
เกี่ยวกับเงิน100,000 ล้าน1 ล้านล้านของพี่เสือ
อ๋อ ถ้าพี่เสือมี1 ล้านล้านเนี่ยเหรอครับแล้วพี่เสือจะทำอะไรใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ถ้าพี่เสือมี1 ล้านล้าน เหมือนกับ CEO ของประเทศประเทศหนึ่ง ของบริษัทบริษัทหนึ่งโทษที เหมือน CEO อันยิ่งใหญ่ของบริษัทบริษัทหนึ่งมีเงินเป็น1 ล้านล้าน
พี่เสือจะทำยังไงครับพี่
อันดับแรก100,000 ล้านพี่เสือจะสร้างทรัพยากรมนุษย์
พี่เสือจะสร้างทรัพยากรมนุษย์ด้วยวิธีไหนครับ
กระทรวงการศึกษาและกระทรวงแรงงาน
อ๋อ พี่เสือจะเลียนแบบลีกวนยูเหรอครับ สร้างทรัพยากรมนุษย์ โอ้ประเทศไทยมีคนตั้ง60 ล้านคนนะครับ ที่เป็นคนจนนะพี่ อีก1 ล้านคน อีก10 ล้านคนเป็นข้าราชการประจำแล้วก็เป็นรัฐวิสาหกิจ และก็ตุลาการแล้วก็ทหารใช่ไหมพี่
ใช่แล้วพวกนั้นเขาเก่งอยู่แล้วเขาเป็นทรัพยากรชั้นเลิศ
ผู้ทหารหรือว่าครับ
เฮ้ยไอ้ห่ามึงไปพูดถึงทหารด้วยเดี๋ยวรถ GMC มาหน้าร้านมึงหรอก
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ยิ่งพรกฉุกเฉินด้วยไม่รู้ไงเนี่ยเรียกตัวมึงได้ทุกวันเลยเนี่ย
อ๋อครับครับครับผมไม่ได้ก้าวล่วงอะไรนี่ โอเคครับแล้วไงต่อครับพี่
เราจะสร้างทรัพยากรมนุษย์กันก่อน เพราะในระหว่างนี้โควิด -19 มันลุกล้ำทำให้ทุกคนทุกประเทศไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ พี่เสือก็จะแนะนำให้ทุกคนสร้างทรัพยากรมนุษย์
อ๋อ ยังไงครับพี่
เราจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองและคนไทยทั้งหมด อาทิเช่น คนไทยทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราก็จะพูดภาษาอังกฤษและภาษาต่างชาติได้ อย่างน้อยคนละ2 ภาษาหรือ3 ภาษาขึ้นไป
โอ้โหพี่เสือฝันไปหรือเปล่าพี่
เอาภาษาที่คุณชอบและคุณถนัดไว้ก่อนนะครับไทยเคยมีพื้นฐานภาษาจีน เรียนภาษาจีนให้อ่านออกเขียนได้ ทางรัฐก็จะสนับสนุนและก็มี occupation
Occupation คืออะไรครับ
ไปประกอบอาชีพอย่างเงี้ยนะครับทุกคนทุกคนจะต้องมี work permit
มี work permit
ใช่แล้วเราจะออก work permit จากกรมแรงงานให้ทุกคน คนไทยทุกคนจะต้องมีอาชีพอย่างน้อย5 อาชีพ
อ่ะแล้วทำไมไม่ให้กระทรวงศึกษาเขาเอาพี่เสือ
เดี๋ยวก่อนสิกระทรวงศึกษามีหน้าที่จัดหาทำความรู้ด้วยงบประมาณ100,000 ล้าน
โอ้โห งบประมาณ100,000 ล้านจริงเหรอครับ
ใช่แล้ว เราจะจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อการศึกษา เรื่องภาษา และ อาชีพต่างๆเพื่อส่งเสริมให้ คนทุกคนมีอาชีพกันเยอะๆ
อ๋อ เหมือนโรงเรียนพระจันทร์ยวาสนี่เหรอครับ
ใช่แล้วนั่นแหละเราจะทุ่มงบลงไปทุกคนจะต้องมีอาชีพ และรอ เราจะออกกฎหมายห้ามคนต่างชาติ ขายอาหารและเครื่องดื่มโดยเด็ดขาด
โอ้พี่แล้วใครจะมาลงทุนประเทศเรา มึงลงทุนอะไร
มึงก็ลงทุนกันไปแต่ห้ามขายอาหารและ เครื่องดื่มโดยเด็ดขาด
อ๋อ ทุกที่เขาหวงอาชีพไว้เฉพาะช่างตัดผมนี่ครับ
โอ้นั่นมันสมัยก่อน กฎหมายเก่าล้าสมัยล้าหลังหมดแล้วเพราะฉะนั้น อาชีพที่สงวนไว้ก็เหมือนเดิมไปแต่เราจะเพิ่มอาชีพนี้เข้าไปที่ห้ามคนต่างชาติทำโดยเด็ดขาด
โอ้โหพี่เสืออสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยเนี่ยก็ถูกต่างชาติเช่าครองหมดแล้วนะครับเนี่ย
เราไม่เรียกขายชาติเรียกว่าเช่าชาติ
อ๋อเช่าชาติกับชั่วชาติมันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไอ้นี่พูดไปเพราะแล้วเช่าชาติด้วยไม่ใช่ชั่วชาติ
อ๋อ นึกว่าชั่วเอ้ยนึกว่าเช่าชาติ
เช่าชาติถูกแล้ว นั่นนะครับ วิธีการทำให้ประเทศไทยเราอยู่รอดด้วยการสร้างทรัพยากรมนุษย์เอาละครับแต่ความไม่จบการศึกษาของประเทศไทยเราไม่ได้ปฏิรูปเราจะจัดการในศูนย์การเรียนรู้การศึกษาเพื่อให้ทุกคนมาลงสมัครเรียนใครที่ยังไม่มีอาชีพ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเรารู้หมดแล้ว
รัฐบาลรู้เหรอครับ
ใช่แล้วก็ในรายการพวกเราไปทิ้งกันไงไอ้พวกอาชีพอิสระทั้งหลายก็จะมาเราก็จะออกอีกออกครูชั่นให้ทุกคน
เฮ้ยเสือ ช่วยบอกกรมแรงงานด้วยให้จัดด่วนเลยนะครับอาชีพผมเป็นอาชีพช่างสักนะครับซึ่งผมก็มีรายได้พอสมควรนะครับถ้าผมไปทำงานที่ประเทศเกาหลีผมได้เงินเดือนเดือนละ 90,000 เลยนะครับเนี่ย
โอ้โหไอ้ทะโลเดือนละ 90,000 เลยเหรอแล้วมึงเสียภาษีไหมเนี่ย
อ๋อไม่เสียภาษีครับผมเป็นโจรนะพี่ผมไปทำงานเกาหลีก็เหมือนลักลอบไปทำงานนะพี่ เดือนละ 90,000 ถ้าเป็นคนอย่างผม1 ล้านคนเราก็จะได้บีบดุลการค้าประเทศเกาหลีถึง เดือนละ 90,000 ล้านเลยนะครับ
โอ้โห ดีงั้นเองมาเอา occupation ไปได้เลยและ work permit ไปด้วย เราจะให้แกเป็นคนที่มีอาชีพ2อาชีพคือ1เป็นกุ๊ก2เป็นอาชีพบริกร3เป็นอาชีพ ขับรถ driver 4เป็นอาชีพ อะไรดีอะเอาอาชีพอะไรก็ได้เอาไปอีก2อาชีพและ อาชีพช่างสักด้วยในเมื่อเป็นอาชีพสำคัญสำหรับแกอาจเป็นอันดับหนึ่งก็แล้วกัน แต่ทีนี้สามารถเดินทางไปสักได้ทั่วโลก
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับพี่เสือขอให้โครงการของพี่เสือเป็นความจริงและสำเร็จโดยวันเร็ววันนะครับพวกช่างสักอย่างผมจะได้มีความสุขกันและก็มีอาชีพกันดีๆกัน
ใช่แล้วคนไทยทุกคนต้องมีใบประกอบอาชีพ driver ก็เป็นคนขับรถ ทุกคนเราจะออกอาชีพหมด เชฟนี่ไปทำงานโรงงานบริกรมีหมด
อ๋อใช้แรงงาน
ใช่ทางโรงงานอุตสาหกรรมเรา และกระทรวงศึกษาเราจับมือกัน ออกการอบรมและออก occupation หรือว่าผลิตให้กับทุกคน
ทั้งหมดกี่คนครับ90 ล้านคน60 ล้านคนไงล่ะอ๋อ60 ล้านคนโดยงบประมาณเท่าไหร่ครับ งบประมาณก็ทุ่มไปทั้งหมดแล้วแหละ100,000 ล้าน สร้างศูนย์เรียนการเรียนรู้การศึกษาไว้ทั่วประเทศอ๋อ โหเยี่ยมเลยพี่ทีนี้คนไทยก็จะมีทั้ง ความรู้และวิธีการศึกษาและ มีความสามารถเพิ่มด้วย
ใช่แล้วมีทั้งความรู้ความสามารถทีนี้เราก็จะหาทรัพยากรเราก็จะสามารถเปิดร้านเองที่เมืองไทยก็ได้หรือจะไปทำที่ต่างประเทศก็ย่อมได้ ไปหาทุนที่ต่างประเทศชุดแรกกลับมาชุดที่สองทางรัฐก็จะสนับสนุนให้ส่งออกไปหมดใครมีเงินก็กลับมาเปิดร้านที่เมืองไทยรอรับต้อนรับการท่องเที่ยวด้วยการทำโฮมสเตย์
อ๋อส่งเงินมาที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเดือนละ90,000ก็ส่งมาที่บ้านด้วยบ้านมึงมีที่ดินมึงก็สร้างโฮมสเตย์ไว้ เวลามึงกลับมามึงก็ไปชวนไอ้เพื่อนที่มึงอยู่เมืองนอกกลับมาเที่ยวเมืองไทย มันก็มีรายได้เข้าประเทศเราเยอะแยะ
โอ้ยพี่เสือนี่ล้ำจริงๆเลยพี่แล้วพี่ตู่เอ้ยไม่ใช่ แล้วบริษัทCEO ที่ประเทศนี้เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพี่เสืออยากทำโครงการแบบเนี้ย
ใช่แล้วพี่เสืออยากสร้างทรัพยากรมนุษย์ก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆที่เราจะต้องเร่งรีบสร้างโดยด่วน ส่วนโครงการที่สองของพี่เสือ เมื่อกี้200,000 ล้านนะครับระหว่างกระทรวง แรงงานและกระทรวงการศึกษา
สองกระทรวงแล้วใช่ไหมครับเอาไปคนละแสนล้านเลยนะครับ
ใช่แล้วพวกนี้แหละใครที่เรียนเราไม่ได้ให้เรียนฟรีด้วยเราให้เรียนติดไว้ก่อนแล้วก็มาชำระทุนของเราคืนทีหลัง และคนที่มาเรียนและได้ใบ occupation จากเราเราก็ส่งให้คุณไปทำงานที่เมืองนอกกันทุกคน
โอ้โหเจ๋งจริงๆพี่ แล้วจะมีเส้นสายหรือจะคัดจากคนความสามารถ
ความสามารถล้วนๆใครมาสมัครได้ทุกคนคนที่มีอาชีพมีใบขับขี่ หรือมีพื้นฐานอยู่แล้วก็มาเพียงมาลอง test เพื่อให้ผ่านมาตรฐาน standard และ จะได้ออก work permit กันทุกคน แต่ที่สำคัญที่สุดคือการเรียนภาษานะครับ
ยังไงครับพี่
ก็ไอ้หน้าโง่มึงเห็นสาวๆที่อยู่แถวพัทยา สาวบาร์สาวอาโกโก้ ที่พวกเด็กนั่งดิ้งทั้งหลายแหล่พวกนี้จะต้องพูดภาษาจะเก่งให้ได้อย่างน้อย3ภาษา อาทิเช่นสเปน อังกฤษ แล้วก็ เยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสนั่นแหละทางยุโรปเนี่ยต้องพูดให้ได้เลือกเอาคุณอยากจะเรียนภาษาอะไรเราจะส่งไปเรียนคอร์ส3 เดือน ส่งไปเรียน3 เดือน
อ๋อแอบส่งออกไป
ใช่แล้วเราจะไปทำทีเป็นติดต่อที่แบบว่าไปเรียนแบบโฮมสเตย์3 เดือนพอถึงเวลาพวกเราก็ชิ่งไงไปหางานทำที่นู่นหรือหาผัวที่นู่นซะ
อ๋อแสบแต่นี่พี่เสือ
ใช่แล้วลงทุนแค่คนละ200,000เอง 200,000รัฐบาลหนึ่งนี้ให้มาตั้ง100,000 ล้าน เราส่งไป 10,000 คน 200,000ก็แค่เท่าไหร่เอง
อ๋อพี่เสือนี่มันร้ายจริง
ใช่แล้วโครงการดีๆอย่างนี้แหละเป็นแผนลับของพี่เสือเราก็จะส่งเงินเดือนกลับมาประเทศไทยคนละ 50,000 ล้านประเทศไทยก็จะมีรายได้เข้าประเทศเยอะๆ
โอ้โหพี่เสือนี่รับจริงๆเลย100,000 ล้านของพี่เสือนี่ช่างคุ้มค่าเลยใช่ไหม โอเคนะครับจับมือกรมแรงงานก็กลายเป็น200,000 ล้านใช่ไหมครับ
ใช่แล้วงบประมาณตั้ง200,000 ล้านเราจะสร้างอาชีพให้ทุกคนมี work permit และมีความรู้ความสามารถการศึกษากันให้เยอะๆและส่งออกไปต่างประเทศในคราวเดียวซะเลยทุกครั้งที่เรียนจบ หลักสูตร6 เดือน
โอ้เจ๋งเลยพี่เช้าเลยอ่ะ
ส่วนใครจะอยู่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยก็รอได้แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราออกไปหาก่อนสัก3 เดือนแล้วค่อยกลับมากัน
โอเคเลยครับพี่เพราะฉะนั้น พวกเรานะครับอย่าลืมนะครับ รีบผลักดันให้โครงการนี้รีบมีเลยเชื่อผม ความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถวุฒิการศึกษา3อย่างเลยครับทีเดียวเลย
ไปแล้วนะครับใครมีวุฒิการศึกษาก็เพียงแค่เติมความรู้และความสามารถเพิ่มลงไป เราจะออก occupation ให้กับทุกคนคนไทยทุกคนจะได้ มีงานทำมีรายได้และต้องเสียภาษีด้วยนะอย่าลืม
โอ้ สอนให้คนเป็นคนดีและรักประเทศชาติเสียภาษีส่งเงินกลับมาประเทศเรา โอ้ถ้า200,000 ล้านนี่คนนี้ได้สร้างมนุษย์ทรัพยากรมนุษย์ได้1 ล้านคนนี่ถือว่าคุ้มมากเลยครับพี่
ตายแล้วคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม500,000 คนนี่พี่เสือก็ดีใจตายแล้ว
ส่วนใครที่
สามารถช่วยตัวเองได้ใครผลักดันไปก็ไปแต่ใครยังไม่มีตังค์ก็มากู้ของรัฐบาลไปได้ก่อนเลยกระทรวงการคลังอีก1 ล้านล้าน 100,000 ล้านรออยู่
อ๋ออีก100,000 ล้าน
ใช่แล้วเพราะการไปเรียนภาษาที่เมืองนอกต้องใช้3 เดือนใช้ 150,000 บาท ต่อหัว
ใช่แล้ว พี่เสือนี่เจ๋งจริงๆเลย
เมื่อไปแล้วปุ๊บเราก็โดดมากเลยแล้วก็ทำงานหางานทำที่นู่น3 เดือนทำงานไปเรียนภาษาไป ทุกคนจะได้เงินกลับมาเกิน 50,000 อยู่แล้ว
โอเคนะครับตามนี้ ความรู้และความสามารถทำไปเยอะๆนะครับ
ดีมากนะครับอย่าลืมโครงการนี้จะสำเร็จได้พวกเราร่วมกันกดไลค์และกดแชร์ให้พี่เสือด้วยโครงการนี้จะได้สำเร็จเพื่อไปถึงพี่ตูพี่ตูจะได้รู้ และเอาไปลองทำ
ครับ เรื่องราวก็มีอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมกับพี่เสือวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวไทย เจอกันคลิปหน้าเกี่ยวกับการศึกษาและกระทรวงสาธารณสุขและ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงอุตสาหกรรม เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวพี่เสือจะเล่าให้ฟังวันนี้ คุยเรื่องทรัพยากรมนุษย์ก็พอหูเหนื่อยแล้ว เจอกันนะครับพี่น้อง
สวัสดี